ท่านที่ขายหรือเป็นนายหน้าอสังหาริมทรัพย์ รู้ไหมครับ ลูกค้าของท่านอยู่ที่ไหนครับ วันนี้อาจารย์วิจิตรจะมาเล่าให้ฟัง 7 ขั้นตอนในการขายอสังหาริมทรัพย์นะครับ เรื่องที่1เลยคือว่าลูกค้าของท่านอยู่ที่ไหน ที่ไหนคือแหล่งประชุมที่เขาจะเห็นโฆษณาของท่าน ที่เขาจะติดต่อท่านและท่านติดต่อเขาได้ ถ้าติดต่อกันไม่ได้ ท่านไม่มีโอกาสขายนะครับ เมื่อเจอแล้วจะทำยังไงครับ เรื่องที่2ท่านต้องทำนัดให้ได้ครับ เพราะหลายๆคนใช้วิธีการแชทขายทางโทรศัพท์ ใช้แชทขาย ผ่านเพจต่างๆ ปรากฏว่าขายไม่ได้หรอกครับ ไม่มีใครเขาซื้อทรัพย์โดยการดูแล้วเขาก็โทรมาสั่งไม่มีนะครับ ต้องเจอหน้าเพราะฉะนั้นต้องทำนัดให้ได้ เทคนิคการทำนัดเป็นอย่างไร นี่คือเทคนิคที่เราน่าจะเรียนรู้นะครับ เรื่องที่3เลยครับ เวลาที่เราเจอกันแล้วเนี่ยนะครับ สินค้าของเราบ้านของเราเป็นห้องสี่เหลี่ยมใช่ไหมครับ ถ้าเราขายห้องสี่เหลี่ยม เราถ่ายคลิปมีแต่ห้องสี่เหลี่ยม ห้องนอนมีห้องน้ำมีห้องครัวถ่ายให้ดู จะขายดีเหรอครับ เราเปลี่ยนมาขายความคิดดีไหมครับ ต้องหาจุดขายของบ้านให้เจอ ถ้ามีจุดขายของบ้าน ท่านจะขายได้ดีขายได้ปังนะครับ และเรื่องที่4คือ เวลาที่ท่านทำคลิปโฆษณา คอนเทนต์ของท่านทำอย่างไรให้น่าสนใจ จากข้อ3เอาจุดขายมา present อย่างไร ให้เขาเกิดความรู้สึกว่าอยากจะมาดูบ้านของท่านนะครับ และเรื่องที่5เลยนะครับ เวลาเราขายเราสังเกตไหมครับ ลูกค้าบอกชอบแต่ลูกค้าไม่ซื้อ เราพาลูกค้าไปจนถึงจุดตัดสินใจไม่ได้เพราะอะไรครับ เพราะบางอย่างมันมีบางอย่างที่เขายังไม่เคลียร์แต่เขาไม่ได้ถามท่าน เราเรียกนี้ว่า silence questions ก็คือคำถามที่เขาไม่ได้ถามแต่มันมีอยู่ในหัวของเขา ตัวอย่างเช่น ท่านบอกเขาว่าซื้อที่ดินของท่านเพื่อเก็งกำไร ปีหน้าราคาขึ้นแน่คำถามที่อยู่ในหัวเขาไม่ถามท่านหรอกนะครับ แต่เขาคิดอยู่ว่าถ้าดีแล้วคุณมาขายฉันทำไม เรื่องเหล่านี้ถ้าท่านเคลียร์ให้เขาก่อนที่เขาจะถามท่าน ท่านมีโอกาสขายได้ครับ หรือที่ผมช่วยคอนโดแห่งหนึ่ง คอนโดติดเมรุ ปรากฏว่ามีคนจองแล้ว แต่พอเห็นเมรุ ไม่จ่ายตังค์สักคนเลยนะครับ127ห้องขายไม่ได้ ผมเคลียร์ให้เขาครับ1เดือนเท่านั้นนะครับ ขายได้หมดเลยนะครับ127ห้อง และเรื่องที่6ก็คือ คำถามที่เขาถามเรานั้น ท่านมีวิธีการตอบเขาอย่างไร เรียกว่ามี sales talk ในการตอบข้อโต้แย้งและปิดการขายในเวลาเดียวกันได้อย่างไร เรื่องนี้เป็นศิลปะครับ ท่านมี sales talk ดีๆในการปิดการขายหรือยังครับ และถ้าท่านปิดการขายแล้ว แต่เขายังไม่ยอมซื้อยังไม่ยอมถึงจุดตัดสินใจ เราจะทำยังไงกับคนเหล่านี้ดีครับ ผมให้ไม้ตายข้อที่7เลยครับ คือท่านต้องมี sales talk ที่พูดให้เขานอนไม่หลับ ถ้าเขาคิดทั้งคืนตอนเช้าก็โทรมาหาท่าน เขาขอซื้อนะครับ และเรื่องเหล่านี้เป็นเรื่องที่น่าสนใจมาก ผม สอนคอร์สเหล่านี้มา2คอร์สแล้วนะครับคอร์สแรกก็ปรากฏว่าคนขายได้ระเบิดระเบ้อรวยไปแล้วนะครับส่วนคอร์สที่2คนที่มาเรียนกับผมโทรมาบอกผมว่าอาจารย์ขายที่เกือบหมดแล้วตอนนี้หนูออก BMW คันใหญ่ป้ายแดงส่งภาพมาให้ดูด้วยน่าดีใจครับคอร์สที่3ผมจะสอนท่านนะครับวันศุกร์ที่18เดือนสิงหาคมนี้ผมรับจำนวนจำกัดนะครับคนที่เรียนคือคนที่อยู่ในธุรกิจอสังหาทั้งสิ้น ไม่ว่าขายให้เช่าบ้านคอนโดที่ดิน ถ้าท่านอยากเรียนวิธีการขายให้ได้ปังๆมาเจอผมนะครับที่โรงแรม Amari Airport เรียนกันวันศุกร์ที่18สิงหาคมนี้แล้วพบกันนะครับเพราะการขายง่ายนิดเดียวครับ